นี่ อ่าเพิ่นแซ่บเลย มากินตำบักหุ่ง
เอาคอยยิ้มคอยลิ้น กันไปดูกันเนาะ อ่า ยกจอตามกันแล้วก็ยิ้มมาทีเด้อ มื้อนี้แม่นงานออกวันเดือน
โอ้เปลี่ยนจะได้แท้เนาะ
แต่น้อย
กินเบียร์กินได้แท้เนาะ
เพราะว่ามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งยืมเนาะ
อันนั้นก็เซี่ยวอันนี้ก็เซี่ยวพวกเราก็เป็นเซี่ยวบัด
หรือว่า เออมาเต้ โอ้
บ่ว่างไว้เพิ่นลืมเฮาแล้วลืมแล้ว
สำหรับกับพ่อเสือทางเจ้าภาพเนาะขึ้นมาเก่า
เราลืมเพิ่นแล้วบ่รู้จักกันแล้ว
เปิดพิธี ทางเจ้าภาพเนาะหรือว่าทางฝ่ายซ้ายฝ่ายหนึ่งก็ได้เนาะ ทางซ้ายยาวมากก็ได้เนาะซ้ายยาว หม้อหม้อพอดเด้อหม้อพอด มาแน่ อายุวันโนสุขังพลังมาพี่เลย มาเปิดพิธีให้ข้าเจ้าเด็กๆน้อยก่อนแม่ เอาไว้ เออขึ้นมาขึ้นมา ยาว ขึ้นมาเปิดพิธี เนาะเทว่าทางลุงตาฝ่ายหญิงเนาะ เออเพิ่นว่าเอาไฟสายเนาะขึ้นมาเปิดพิธี เป็นทางการเนาะเพราะว่ามันกันโดนเลยเนาะ ก็เลยว่าโอ้ยผมเป็นมาฟังเพลงเลยก็ยังมาฟ้อนก็มีเนาะย่อยแข้งย่อยขาเนาะ
ก็มีลูกนำกันเลยเนาะ
เอาทางฝ่ายหนึ่งเนาะทางฝ่ายซ้ายเนาะ เอาขอเชิญขอเชิญ บางทางบางซ้ายก็จะเต็มเลยเนาะ ลงแข้งลงขาแล้วเนาะ
เออบ่ได้แม่สีแม่เสียเป็นเนี่ย
เป็นอะไรเนาะ เออกำลังมาพี่
เวนมันลงมาจากบ้านนี่ไผ
หรือว่าทางทานเส้นเรื่องมาก็ได้เนาะ
แม่ยกมือ เนี่ย อันหนึ่งตัวเอง อันหนึ่งผู้ชายอันหนึ่งผู้หญิงไงยกเงี้ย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 
อันยกยกได้พี่น้องเด้อยกยกตามกันได้ เออ ยกยกตามกันแล้ว กันยิงฟ้ามาจากพี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ อยากโซ่อยากเสียงอยู่ตรงโต๊ะเบอร์ซี่เบอร์ห้าทางไหนพี่ นักร้องนี่เขาก็มาแต่เวียงน้องไม่เนาะมาแต่เวียงห้าขี่รถไฟมาฮอดมาเซานี่
แซ่บได้จะต่ำแซ่บ
นักร้องนี่เนาะ ยังมีเสียงไทยเวียงยังน้อยหนึ่งอยู่เลยว่าละ เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเอากันไปเส้นกับห้องเพลงไปก่อนเนาะแบบนี้
ไปซ่านเช่าสิเช่าสิแก้ไปตำส้มเนี่ยไปตำ พูดอ่ะ พูดอ่ะ ลุงโดยฮะ เฮียเฮีย ฝั่งเฮือนค่อยนี่ เฮียน้อยเฮียเกินเฮีย
แซ่บเนาะ
ยังมาถามค่อยมียังไง
จ้องมากันหน่อยจ้องมาเจ้าจ้องเก่าอยู่ไปตำส้มตะกี้คุณ
คืนนี้ปวดหมดเลย ค่อยละมักปวดแขนเจ็บเส้น
ลูกก็จะได้บีบมะนาวเป็นเปล่าก็หึงสุดแล้วเลย
เอาไปคั่วอยู่วัด ป้าเธอเธอเธอมา อันนี้ก็เฮียน้อย เย่อันนี้นะ เอาออกพรรษาก็กินได้ละวะ มา
น้อยกินได้มันว่าย
บ่เข้าพรรษาแล้วก็
ผู้ชายผู้เดียวเป็นกระเทยเป็นนางผู้ชาย
บ่ผู้หญิงเบียร์ก่อน
แต่เอ้ย นักขับพูแค่
ตอนนี้เอานมไม่กิน
ว่ามันจะยักษ์ว่าเลยวะเนาะได้กินนมแล้วไม่ได้ ทำครัว
กินตำส้มแม่
เราก็ตำเองเราก็ตำ
นี่เคยไปตำ เอาน้ำก้อนพอ เอาน้ำก้อนใส่ในดูหน่อย เอาน้ำก้อนใส่แน่ บอกของก้อยนี่นะมันบ่มีน้ำก้อนเจ้าก็เบิ่งมีแต่ฟอด วันที่สิบเอ็ดบอกแม่ วันที่สิบเอ็ดบ่ต้องมีทางไป